Star Wars จากหนังที่ไม่มีใครเชื่อสู่ตำนานที่เปลี่ยนจักรวาลภาพยนตร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในยุคที่ฮอลลีวูดเชื่อว่าหนังไซไฟคือของเฉพาะกลุ่ม มีผู้กำกับคนหนึ่งกำลังพยายามสร้างหนังที่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครมั่นใจ และแทบไม่มีใครอยากเดิมพันด้วย ชื่อของเขาคือจอร์จ ลูคัส และหนังเรื่องนั้นคือ Star Wars ความฝันที่ดูเหมือนเพ้อฝัน หลังความสำเร็จของ American Graffiti ลูคัสสามารถสร้างหนังอะไรก็ได้ แต่เขากลับเลือกสิ่งที่เสี่ยงที่สุด เขาอยากเล่านิทาน ไม่ใช่ไซไฟจริงจัง ไม่ใช่ดราม่าปรัชญา แต่เป็นตำนานที่มีอัศวิน จักรพรรดิและความหวัง ปัญหาคือ บท Star Wars ในยุคแรก ซับซ้อน ยาว และแปลก จนผู้บริหารหลายคนอ่านไม่จบ สตูดิโอส่วนใหญ่ปฏิเสธ เพราะพวกเขาไม่เห็นตลาด ไม่เห็นกลุ่มคนดู และไม่เห็นกำไร Fox กับการเดิมพันแบบไม่มั่นใจ twentieth Century Fox ตอบรับ ไม่ใช่เพราะเชื่อ แต่เพราะไม่มีอะไรจะเสียมากนัก งบประมาณถูกควบคุม ตารางถ่ายทำตึง และความกดดันทั้งหมดตกอยู่ที่ลูคัสเพียงคนเดียว ผู้บริหารบางคนใน Fox เชื่อว่า Star Wars จะเป็นแค่หนังฉายเงียบ ๆ แล้วหายไป
กองถ่ายที่เต็มไปด้วยสัญญาณอันตราย การถ่ายทำเริ่มต้นที่ตูนิเซีย และแทบจะล่มตั้งแต่วันแรก พายุทรายถล่มฉาก หุ่นยนต์พัง อุปกรณ์เสีย อากาศร้อนจนทีมงานเป็นลม นักแสดงไม่เข้าใจบท บทพูดฟังดูแข็ง และลูคัสไม่ใช่ผู้กำกับที่สื่อสารเก่ง หลายคนเริ่มกระซิบกันในกอง หนังเรื่องนี้ไม่รอดแน่ จอร์จ ลูคัสกับความเครียดที่กัดกิน ลูคัสเริ่มเก็บตัว เครียด และไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำ เขาไม่ใช่ผู้กำกับแบบชอบออกคำสั่ง แต่เป็นคนที่เก็บทุกอย่างไว้ข้างใน แรงกดดันสะสม จนร่างกายเริ่มส่งสัญญาณ หัวใจ ความดัน และอาการทางประสาท Star Wars กำลังจะทำลายคนสร้างมัน
ในยุค เจ็ดสิบ ไม่มีคอมพิวเตอร์กราฟิก ไม่มี motion capture ไม่มีเทคโนโลยีสำเร็จรูป แต่ Star Wars ต้องมีการรบในอวกาศ ยานบินพุ่งทะยาน และฉากที่โลกไม่เคยเห็น ทางออกเดียวคือ สร้างมันขึ้นมาเอง การก่อตั้ง ไอ แอล เอ็ม ลูคัสตั้งบริษัท Industrial Light and Magic ทีมงานส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่ม แทบไม่มีประสบการณ์หนังใหญ่ พวกเขาต้องคิดใหม่ทุกอย่าง ตั้งแต่การขยับกล้อง การถ่ายโมเดล ไปจนถึงการผสมภาพหลายชั้น หลายเทคนิคไม่มีตำรา ไม่มีตัวอย่าง มีแค่การลองผิดลองถูก
ฉากอวกาศที่เปลี่ยนมาตรฐานโลก ก่อน Star Wars ฉากอวกาศมักนิ่ง ช้า และขาดพลัง แต่ ไอ แอล เอ็ม ทำให้กล้องเคลื่อนไหว ยานไม่ใช่แค่ลอย แต่วิ่ง หลบ พุ่งชน สิ่งนี้กลายเป็นมาตรฐานใหม่ของหนังไซไฟทั้งโลก ดนตรีที่ยกระดับเรื่องราว ขณะที่ภาพพยายามดิ้นรน ดนตรีคือสิ่งที่พยุงหนังไว้ จอห์น วิลเลียมส์เลือกใช้ออเคสตราเต็มรูปแบบ สวนทางกับกระแสไซไฟยุคนั้น ดนตรีของเขาทำให้ Star Wars ดูยิ่งใหญ่ ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นตำนาน มันทำให้ผู้ชมเชื่อในจักรวาลนี้แม้จะไม่เข้าใจทั้งหมด ตัวละคร นักแสดงที่ไม่มีใครคาดหวัง Star Wars ไม่ได้มีดาราแม่เหล็ก มาร์ค แฮมิลเป็นนักแสดงหนุ่มธรรมดา แครี ฟิชเชอร์ยังไม่มีภาพลักษณ์ไอคอน แฮร์ริสัน ฟอร์ด แทบไม่มีใครรู้จัก แต่สิ่งที่พวกเขามีคือเคมี ตัวละครที่เป็นมนุษย์ ลุคไม่ใช่ฮีโร่สมบูรณ์แบบ เขากลัว สับสน และลังเล เลอาไม่ใช่เจ้าหญิงที่รอความช่วยเหลือ แต่เป็นผู้นำ ฮานโซโลไม่ใช่คนดีตั้งแต่แรก แต่เลือกจะดี ตัวละครเหล่านี้ทำให้คนดูเห็นตัวเองในจักรวาลอันไกลโพ้น หลังถ่ายทำเสร็จ Star Wars เวอร์ชันแรก ถูกมองว่าไม่สนุก ลูคัสแทบหมดแรงจากการถ่ายทำและต้องถอยออกมาจากห้องตัดต่อ ผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างคือทีมตัดต่อ โดยเฉพาะมาเซียลูคัส ภรรยาของลูคัสเอง จังหวะถูกเร่ง อารมณ์ถูกขัดเกลา และ Star Wars ถูกสร้างใหม่ในห้องตัดต่อ วันฉายและความเงียบก่อนพายุ Fox ไม่ได้โปรโมทหนัก โรงฉายมีไม่มาก ไม่มีใครคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ แต่เมื่อหนังฉาย เสียงบอกต่อเริ่มดัง คิวหน้าโรงยาวขึ้นทุกวัน และในเวลาไม่นาน Star Wars กลายเป็นปรากฏการณ์ Star Wars A New Hope ไม่ใช่หนังที่เกิดจากความมั่นใจ แต่เกิดจากความดื้อ ความฝัน และการไม่ยอมแพ้ มันเกือบพัง เกือบล่ม และเกือบไม่มีใครได้ดู แต่เมื่อมันรอดมาได้ มันไม่เพียงเปลี่ยนชีวิตของผู้สร้าง แต่มันเปลี่ยนจักรวาลภาพยนตร์ไปตลอดกาล จากหนังที่ไม่มีใครเชื่อ สู่ตำนานที่ไม่มีวันตาย และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากความหวังเล็กๆ ในกาแล็กซีอันไกลโพ้น May the Force be with you.